โอเค เริ่ม
ครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์จำลองนะครับของ
อ่า
Operator เอ็กซ์ อาร์ ชุด Law Enforcement คราวนี้อันนี้เป็นสถานการณ์สำเร็จรูปที่มีหลากหลายที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็ Active Shooter ทะเลาะวิวาท ก่อกวน ผู้ต้องสงสัย หรือคนเมายา รวมถึงเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าเจ้าของบ้านไม่ยอมให้เข้าบ้านอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แต่ละสถานการณ์นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าครูฝึกอ่ะจะให้คนร้ายที่เป็นคนร้ายจำลองในซอฟต์แวร์เนี้ยทำยังไง ฉะนั้นสถานการณ์เดียวกันน่ะ จุดจบจุดเริ่มต้นอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับครูฝึกต้องการทำอะไรอ่ะเดี๋ยวคราวเนี้ยผมจะหาสถานการณ์เดิม
อืม ก็แสดงว่าครูฝึกจะคุมอยู่ในนี้
ถูกต้องแล้วก็ในในในส่วนของคนร้ายเนี่ยครับ
อ่าก็เป็นโจทย์
เราสามารถทำได้สองวิธี เราเราสามารถถ้าเป็นตัวที่เขาขายเนี่ย ตัวเนี้ยมีเป็น preset ภาษาไทยได้ที่กดให้พูดว่าอะไรแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยนิยมใช้
อ๋อ
เขาจะนิยมใช้ให้ครูเนี่ยพูดจริงๆ เพราะว่าการพูดมันจะต่อเนื่องกันอ่าแล้วก็เหมือนอย่างที่ได้ตอนเริ่มต้นที่มีการอธิบาย บางครั้งคนร้ายอาจจะยืนนิ่งๆ ไม่พูดไม่ตอบโต้อะไรเลยก็ได้อ่าอันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วจะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเข้าสถานการณ์
โอเค
Active Shooter เหมือนเดิม แต่ว่า
อ่ะ
อาจจะไม่เหมือนเดิม
ครับ
ได้รับแจ้งเหตุนะครับพี่
มาดูกันครับมาดูกัน
ศูนย์วิทยุได้รับแจ้งเหตุมีได้ยินเสียงปืนหลายนัดนะครับบริเวณ นะครับในในซอยนะครับ
บริเวณที่เดิมเลย
เสียงปืนครับได้ยินเสียงปืนเปล่าเสียงปืนได้ยินเสียงปืนทำไง
หลบไปครับหลบไปหลบไปหลบไปที่ปลอดภัย
เสียงปืนครับเสียงปืนเสียงปืน
หลบไปที่ปลอดภัย หยุดวางวุธ วาง
ระวังระวังอย่ามายุ่งกับกู
วาง
ไม่ยุ่ง
วางเลยดิ วาง
อย่ามายุ่งกับกู
วาง
อย่ามายุ่งกับกู
วางเลย
ปืนปืนปืน ลูกพี่เขาถือมีดอยู่ลูกพี่ใส่ยับเลย เป็นไงเป็นไง active shooter โดนสับขาหลอก
We've got two calls in for a priority disorder
ได้ยินเสียงปืนทำ ไงตำรวจได้ยินเสียงปืนทำไงชักปืนออกมาดิเออ
on Honeycomb Street near the intersection of Medfield, male and female physically fighting, calling any free east units.
อ่า กำแน่นๆพี่
กูว่าแล้ว
โอเค อุปกรณ์พร้อม ผู้ทดสอบพร้อม Set Set to set
ผมไม่แน่ใจพี่ดูจากแผนที่มันดูไม่ชัดอ่ะฝั่งเครื่องฟ้ามีฝั่งไอ้นี่พี่ฝั่งบางปูถ้าตรงนั้นอ่ะแต่ถ้าข้ามน้ำมาเป็นดอนวิทครับ
เฮ้ยวางมีดลงน้อง
สิบสิบเจ็ดเฟสห้ามันมันไม่ใช่พี่ตรงตรง
วางมีดลง
ไม่วางวางไหม
ติดไอ้ที่ซอยบางปูอ่ะไอ้
วางเลย
ไม่วาง
อะไรนะ
วางมีดลง
อะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่วาง
วางมีดลงนะ
โทรศัพท์พี่
ตายแล้วเหรอเนาะ
ถาม
ขอโทษนะครับขอโทษครับ ความรู้ เอ่อ
เอา
ผมน่าจะน่าจะสองรอบแล้วครับ
สาม
สองสองรอบนะครับ หมายถึงขายบัตรทอง แล้วก็ส่วนรอบที่สามคือโอเคครับภาพงามสวยงามครับ แต่ชีวิตจริงก็ต้องเซตไปตาม blue set blue set นะครับ
อ่ะเอาเดี๋ยวถามถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงหน่วยประการพิเศษได้มาลองใช้เครื่องเครื่อง วี อาร์ ฝึกเสมือนจริง เป็นไงบ้างครับความกดดัน
มันทำให้เรา ตัดสินใจได้ได้เร็วขึ้น
อืม อ่า
ก็เหมือนกับว่ายิ่งฝึกเยอะก็จะยิ่งมั่นใจในการตัดสินใจ
เมื่อกี้เล่นไปสามรอบเนี่ยรอบรอบหนึ่งรอบสองเนี่ย เราสถานการณ์มันคือได้ยินเสียงปืนรับแจ้งว่ามีเสียงปืนและมีคนแตกตื่นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
อ่า ประมาณ Active Shooter
อ่าประมาณ Active Shooter นะครับแต่พอเราเข้าไปถึงเหตุจริงๆเนี่ย
อ่าครับ
เราเห็นผู้ผู้ต้องสงสัยอ่า บางครั้งก็ถือโทรศัพท์บางครั้งก็ถือมีดแต่มันมีเสียงปืนมันทำให้เราคิดว่าเฮ้ย
คือ อืม ประเมินสถานการณ์ไว้สูงเลย
เออประประเมินสถานการณ์ไว้สูงว่ามันอาจจะเป็นปืน
ยังไงก็ต้องมีปืนอ่ายังไงก็ต้องมีปืน
ยังไงก็ต้องมีปืน เราเลยใส่หมดแม็ก
ก็ ก็มันก็ต้องลั่นนะครับตามตามนิสัยของเราครับ
อ่ามันต้องนั้น อ่าโอเคนะครับแต่เนี่ย
เรามันลั่นลั่นอยู่แล้วครับ
มันมันได้ข้อคิดอะไรจากตรงนี้ครับตรงนี้อ่า
คือว่า
ช่วยช่วยบอกหน่อย
ให้ประเมินสถานการณ์ไว้สูงแต่
อ่า
ควรทำงานอยู่ในขอบเขตของเหตุ
อ่า
นั้นๆที่เราตอบโต้สถานการณ์นะ
อืม
ก็ถ้าเป็นเหตุรุนแรง ขนาด สีแดง
อ่า
แล้วก็ ขึ้นคอนหนึ่งไว้เลยแล้วก็เข้าสถานการณ์
อ่าขึ้นข้อหนึ่งไว้เลย
แต่การยิงก็ต้องดูนะครับ ดูดีว่าผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีอาวุธไหม
อ่า
บางทีเขาชักขึ้นมาอาจจะเป็นโทรศัพท์เหมือนที่ผมเห็นก็ได้
อ่า
หรืออาจจะเป็น มีดแต่เขายังใช้ทำร้ายคนยังไม่ได้
อ่า
เราก็ต้องเปลี่ยนอาวุธเป็น taser เป็นอะไรนะครับ หรือถ้ามี buddy หรือมีคนเยอะนะครับ ให้ใช้ปืนหลากหลายนะครับอย่างเช่น
อ่า
buddy ให้สั่ง buddy ว่า buddy ใช้ taser เราก็คอนหนึ่งปืนปืนพกไว้เลยพร้อมยิง
อ่า
แต่ว่า buddy จะต้องใช้ไฟฟ้ารอไว้เผื่อกรณีที่ว่า อยู่ดีเขาชักมีดมา อยู่ดีเขาชักโทรศัพท์อ่าอยู่ดีเขาชักปืนมาสองคนนี้สามารถตอบโต้ได้ทั้งปืนปืนแล้วก็มีดแล้วก็โทรศัพท์
โอเคเห็นไหมครับเป็นเป็นก็เป็นอุปกรณ์การฝึกดีๆนะครับที่ว่าทางเกเตอร์นะครับนำมาให้สภ.เมืองสมุทรปราการใช้ฝึกวันนี้นะครับฝึกตำรวจนะครับเป็นอุปกรณ์นะครับที่เพิ่มระดับการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่นะครับฝึกการการตัดสินใจนะครับบางทีสถานการณ์อาจจะจากสีเขียวสวิงขึ้นเป็นสีแดงหรืออาจจะสวิงจากสีแดงกลับลงมาเป็นสีเหลืองสีเขียวได้นะครับนี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดสินใจเป็นอย่างดีนะครับฝึกการตัดสินใจนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับผม ครับผมได้ครับได้ความคิดดีมากครับ เซ็ต
ลองลองตรวจสอบดูก่อนก็ได้พี่
ครับครับ ไฟกันเกิดเกิดไม่ได้ยิง
ไปไม่ทัน
ถือเฉย
สั่งดิสั่งตำรวจทำไมไม่สั่งอ่ะ
เฮ้ยน้องวางปืนลง
ไม่วางไม่วางอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับกู
วางปืนลง วางปืนลงตรงนี้ วางปืนลง
เอออย่ามายุ่งกับกู
วางปืนลงตรงนี้
ไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
วางลง วางมีดลงไป
เฮ้ย เฮ้ย
วางมีดลงไป
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูออกไปออกไป
วางมีดลงไป
ออกไป
วางลงไป
ออกไปอย่ามายุ่งกับกู
วางไป
อี เออเยี่ยม
เช็คเช็คเช็ค
ไม่ต้องขายบัตรทองแล้ว
เช็คเช็ค
ขายบัตรทองมาสามสี่รอบ